ทำสิ่งนี้ 2 นาทีก่อนนอนนะคะทำให้เราหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นุกกี้ด้วยนะคะ 1 นาทีแรกนะคะที่อยากให้ทำก่อนนอนก็คือกล่าวคำขอบคุณในวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่เรามีสุขภาพที่ดี ขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณคนรัก ขอบคุณเรื่องราวดีๆนะคะ การที่เราขอบคุณนะคะจะทำให้เราอิ่มเอมใจค่ะ เมื่อเรานอนหลับตาลงไปและตื่นขึ้นมาค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากออกกำลังกายจังเลย อยากทานอาหารดีๆจังเลย เพื่อทำให้เรามีสุขภาพที่ดีเรื่อยๆ แล้วก็มีหุ่นที่ดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ นาทีที่2นะคะ หลังจากที่เรากล่าวคำขอบคุณสิ่งต่างๆ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ อยากให้จินตนาการค่ะว่าเราสุขภาพดี เราหุ่นดี เราเปลี่ยน mindset ว่าเราอะค่ะ เราหุ่นดีเราสุขภาพดีแบบเนี้ยทุกๆวันนะคะ จนหลับตาลงไปค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพอเราจินตนาการแบบนี้ในทุกๆวันค่ะ ว่าเราหุ่นดีเราสุขภาพดีค่ะ มันจะทำให้เราค่ะ ตั้งใจที่จะอยากจะทำให้ตัวเองมีหุ่นดีมีสุขภาพที่ดีจริง ๆ ค่ะ ถ้าอยากสอบถามในเรื่องของการดูแลหรือปรับการทานนะคะ สามารถแอดไลน์หน้าเพจนุกกี้มาสอบถามได้เลยนะคะ